Hold up.
อยู่กับช่อง NOLIMIT Slot นะ วันนี้มาเล่นเกมสนุกสนุกกันกับ Safari Wilds นะครับ จากค่าย pg เกมดีอย่างนี้นะ ไม่ให้เล่นได้ยังไงแล้วมันเร้าใจนะสิงโตมารอเราเลยนะหน้าเกมกันเลยเป็นยังไงโอ้โหเป็นยังไงวันนี้ซับนะหนานะครับ มาเล่นกันเลยจ๋าๆนะครับไปเลยเพิ่มอัตราการหมุนแล้วเราก็ไปหมุนกันเลยดีกว่า เป็นไงหมุนเราไม่เอาเรื่องจะหาว่าหมุนเราไม่เอาเรื่องนะครับ เป็นยังไงลุ้นลุ้นหมุนฟรีไปครับหนึ่งตัวเท่านั้นนะแม่ combo ไปดิลุ้นหมุนฟรีไหมหมุนฟรีไม่ร่วงเคแตกไปครับ combo หนักมากอ่าเงินรางวัลไป สวยอย่างเงี้ยอ๋อสวยอย่างเงี้ยฟาริเวอร์นะครับเข้าดีจริงนะกับเกมนี้เขาเข้าดีจริงนะ เข้าไหลๆไปเลยครับ สองร้อยเก้าสิบสามจุดหกศูนย์ ครับ เงินรางวัล super mega ไปโอ้โหเล่นเกมมันก็มีข้อดีอย่างนี้นะครับลุ้นๆแตกๆแจกๆนะครับไม่ว่าเกมไหนก็สนุกบอกเลยแต่เกมแตกเกมแตกแบบนี้ก็ต้องมาดูทางช่องเราเท่านั้นครับ ถ้าอยากได้อยากแตกอยากแจกก็ต้องเล่นตามเราได้เลย สมัครเข้ามาเล่นกันเยอะๆเออดูแต่เป็นยังไงไม่ได้อวยเกมหรอกนะอีมันเข้าดีอ่ะเห็นไหมลุ้นหมุนฟรีอีกแล้วเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวลุ้นหมุนฟรีเข้าดีจริงรับเงินรางวัลอีกแล้วเป็นยังไงอ่าถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้อืมเพิ่มตาการหมุนหน่อยเพิ่มอัตราการหมุนแล้วหมุนกันเลยนะครับเราไปหมุนกันเรื่อยๆลุ้นๆกันไปเลยนะครับเอเข้าไปสวยๆ combo มาครับสิงโตมา combo มาอ่ะไม่ทันไรรับเงินรางวัลอีกแล้วเอาเรื่องอย่างเงี้ยสามร้อยสามสิบสองเงินรางวัลก้อนโตโอ้โหของแท้เป็นยังไงเราไม่อยากโม้นะครับแหมหมุนเพื่อโชว์พาวแหมการเล่นเกมของเราเป็นยังไงครับอ่าเปิดหมุนเทอร์โบดีกว่านะอ่าเอ้ยหมุนเทอร์โบไม่ work ว่ะต้องเล่นเรื่อยๆมันถึงจะสนุกลุ้นๆนะโอ้ดิหมุนฟรีมาวันรอบนี้เข้าหมุนฟรีไปสิบสองครั้งนะครับโอ้โหอะไรจะป่านขนาดนี้เริ่มกันเลยแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยหมุนฟรีสิบสองครั้งอะให้มันเข้าให้อย่างเดียวนี่ combo ไปไหมบอกเลยถ้า combo แตกทีนะครับโอ้โหรวยเลยในเกมรวยเลยสวยสวย อือหือสวย อืมหมานอยู่หมานอยู่ เป็นยังไง สิบสองหมุนฟรีครับฟาดไปเท่าไหร่ดูกัน เอาเรื่องนะครับโอ้เป็นไงเราพาเล่นสักอย่างนะครับกับช่อง NOLIMIT Slot นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบสนใจก็สมัครเข้ามาเล่นเกมกันได้นะครับเราพบกันใหม่เกมหน้านะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบาย